เห็นคุณเห็นค่าของธรรมเห็นคุณเห็นค่าของธรรม ธรรมที่เราอย่างพวกเราจะได้มาอยู่อย่างได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันมาเป็นนักบวชผู้เป็นแนวหน้าพระศาสนาอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ผู้ที่เขากลับไปเขาไม่อยากอยู่นะเขาก็อยากอยู่อยากอยู่อยากปฏิบัติเหมือนเราแต่แต่อะไรมันหลายแต่อยู่นะกำลังที่เขาจะหลุดจะหลุดจากพ้นออกจากกรงขังตรงนั้นกำลังเขาก็ยังไม่มีเท่าที่ควรเพราะทำไมเขาก็เพิ่งสร้างเพิ่งสร้างกำลังตรงนั้นถ้าพูดถึงว่านักบินนะชั่วโมงบินมันน้อยพูดถึงเนาะชั่วโมงบินมันน้อย ถ้าอาจารย์ก็จะชั่วโมงบินมากเพราะว่าอาจารย์บิณฑบาตตลอด เขาก็เขาชั่วโมงบินมันน้อยประสบการณ์มันก็น้อยแต่ย่นย่อเข้ามาในปัจจุบันการที่เราอยู่เราเลยฝึกฝืนฝึกฝืนและบึกบืน ขันตีปรมังตะโปติติขาขันติธรรมเป็นตบะแผดเผาให้กิเลสเล่าร้อนและเหือดแห้งอย่างพวกเรานี่ออกมาจากเคหสถานบ้านช่องปักจิตปักใจจะมาอยู่ทั้งวันและทั้งคืนอ่าอ่ามารักษาศีลอุโบสถสิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราก็ได้สั่งสมได้สั่งสมความวิเวกตาได้สั่งสมสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมที่อยู่กับกายวิเวกกายวิเวกแล้วก็ได้มาสั่งสมอ่าสติสมาธิว่าจิตตวิเวกจิตเราไม่มีการเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับชาวบ้านอ่าเราไม่ได้ยุ่งเหยิงในการอยู่ในการกินเราฉันหนเดียวเป็นวัดในวันพระอ่า ปัญหาหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราต้องอ่าชุ่มแช่กับการอยู่กันกินเก่าๆและเกี่ยวข้องกับคนนี้มันก็ลดก็ละก็ว่างไปเราก็มีเวลาเป็นส่วนตัวของเราเองที่เราจะสั่งสมในการฝึกสติในการฝึกสติในการฝึกขันติ ฝึกโสรจะ อดทนตั้งท่าตั้งทางเอาไปเอามาการตั้งท่าตั้งทางมันยืดแล้วมันยืนแล้วมันยาวสติเราก็อ่ามันมันเป็นสติที่อ่าเป็นช่วงเรียกว่าเป็นกำลังและมั่นคงกำลังและมั่นคงเพราะเราฝึกต่อเนื่องเนี่ยเราฝึกต่อเนื่องเรานักกีฬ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 าหรือว่านักมวยเขาฝึกเขาวิ่งออกเขาวิ่งออกกำลังกายเขาวิ่งมากกล้ามกล้ามกล้ามเนื้อกล้ามแข้งกล้ามขากล้ามอวัยวะหรือว่ากล้ามเนื้อในร่างกายเขาก็เพิ่มมากขึ้นเมื่อมันเพิ่มมากขึ้นนี่ความทนความทานในการต่อสู้มันก็ได้นานคำว่ากำลังแห่งสติกำลังแห่งสมาธิกำลังแห่งปัญญาที่มีขันติธรรมเป็นบาทฐานมันก็เฉกเช่นเดียวกันเราสู้อดสู้ทนบากบั่นภาคเพียรจะทำอะไรเราก็เหนือคนธรรมดา